อ่าโอเค เริ่มต้นเราก็อ่ามันมีมันมีสองเวอร์ชันนะครับ ก็คือ Surfer แปด กับ Surfer สิบสาม นะครับ ลักษณะการใช้งานก็คล้ายคลึงกันนะครับ คล้ายคลึงกัน อ่าคำสั่งเมนูแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ณตอนนี้อาจารย์ขอใช้เป็น Surfer แปด ก่อนนะครับ เพราะว่าเครื่องส่วนใหญ่เป็น Surfer แปด อ่าดับเบิลคลิกขึ้นมาเห็นจอนี้ไหมครับ เห็นหน้าจอนี้ไหม อันเนี้ยมันจะมีทั้งหมดสองชีตนะครับอ่าสอง อ่าเป็นเป็นเอกสารสองชนิดนะครับด้วยกันนะครับ ก็คือหนึ่งเนี่ยถ้าเรากดไปที่ new ก่อนนะครับเนี่ย กดไปที่ new ก็คือหนึ่งก็คือเป็นแบบ plot document นะครับ ก็คือเอกสารสำหรับเขียนวาดรูป อันที่สองก็คือ worksheet worksheet ก็คือเป็นเหมือนกับ Excel นะครับ เอาไว้ให้เรากรอกข้อมูลลงไปนะครับ เริ่มต้นให้เราเลือก worksheet ขึ้นมาก่อนนะครับ อ่าคลิกโอเคนะครับ เหมือน Excel ไหม อ่ามันจะเป็นโปรแกรม Excel กับ Word เหมือนกับสองอันเนี้ยอยู่ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นเราทำการดับข้อมูลของเราเนี่ยลงไปนะครับ เมื่อกี้ข้อมูลอาจารย์เปิดไว้แล้วนะครับ อยู่ที่ อ่าอยู่ตรงนี้นะครับ อาจารย์ก็ทำการ Copy พิกัด N นะครับ เมื่อกี้ถ้าเราดูตรงนี้นะครับ อ่าแรกเนี่ยแถว คอลัมน์แรกนะครับ เป็นอะไร N ใช่ไหมสังเกตว่าจุดแรกออกอาจารย์เอาไม่เอาพันพันเพราะว่าเวลาเรามาดูปั๊บเนี่ยเราจะได้ดูง่ายว่าอ๋อถ้ามันขึ้นต้นด้วยพันเนี่ยคืออะไร N แต่ถ้ามันขึ้นต้นห้าร้อย สี่ร้อยอะไรพวกนี้จะอยู่เป็น E ใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเวลาเราไปปฏิบัติงานแล้วแต่ว่าเราอย่าพยายามเลือกพิกัด N E แรกออกเท่ากันห้าร้อย ห้าร้อยอย่างเงี้ยอย่าอย่าพยายามอย่ามันเป็นพิกัดสมมุติอยู่แล้วนะครับเราสมมุติเท่าไหร่ก็ได้ สักอ่า พันห้าพันอย่างเงี้ยนะครับเพื่อเราจะได้ดูออกว่าอ๋อตรงไหน N ตรงไหน E นะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ copy N E แล้วก็ Z ใช่ไหมครับ N มีความสัมพันธ์กับแกน X หรือแกน Y ครับ N เป็นแกนตั้งหรือแกนนอน แกนตั้งสัมพันธ์กับ X หรือ Y อ่าสัมพันธ์กับแกน Y นะครับโอเคอาจารย์ copy เร็วๆนะครับมีทั้งหมดสามร้อยจุดอันนี้เป็นงานจริงนะครับที่อาจารย์ไป ไปทำการสำรวจมาเป็นสวนซึ่งเขาจะทำการอ่า เอาสปริงเกอร์เนี่ยเข้าไปในต้นไม้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมาออกแบบว่าเขาต้องซื้อท่อกี่เมตรใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเรียนสำรวจเนี่ยมันไม่ได้ไปถึงวัดแค่ที่จบนะครับมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเอาข้อมูลที่อาจารย์คำนวณเรือรบมาให้ดูด้วยนะครับแต่พวกเราคงไม่ต้องทำนะครับมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเป็นสวนผลไม้นะครับ อันนี้เจ้าของที่เนี่ยมีความต้องการอยากจะหาหนึ่งความสูงนะครับเพื่อจะหาตำแหน่งของแท้งน้ำที่เขาจะเอาไปตั้งเขาควรตั้งตรงไหนที่มันจะไม่ต้องไม่ต้องใช้ปั๊มเยอะใช่ไหมครับอันที่สองก็คือตำแหน่งของต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมันตั้งอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับเพราะฉะนั้นโปรแกรมนี้เนี่ยนะครับ Surfer เนี่ยจะสามารถที่จะให้เราทราบถึงค่าระดับก่อนนะครับในตอนนี้นะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปอาจารย์จะให้พลอตตำแหน่งนะครับโดยการใช้ อ่า AutoCAD Land Desktop แล้วก็ Civil สาม ดี นะครับอ่าเมื่อกี้อาจารย์ก็มาแล้วอาจารย์ก็มาวางเลยนะครับ
การลากบล็อก
ฮะ ก็คุมดำแล้วก็มาวางเลยครับ Ctrl C แล้วก็ Ctrl V นะครับมาวาง แถวนี้เป็นอะไรนะ
ตอนนี้เป็น N ครับ
แถวนี้เป็น N แถวนี้เป็น E แถวนี้เป็น Z ถ้าอยู่ในระบบแกน x y z แถวนี้เป็นอะไรครับ y
Y
x แล้วก็ z นะครับอ่าโอเคนะครับ อาจารย์จะทำการเซฟพอเราวางไว้แล้วเสร็จแล้วปุ๊บอ่ามีใครทำตามอาจารย์ก็ทำได้นะครับ หรือว่าเดี๋ยวจะไปดูวิดีโอย้อนหลังก็ได้ ไปที่ไฟล์นะครับทำการ save as นะครับอ่าเปลี่ยนนามสกุลนะครับ ตอนนี้เรากำลังกำลังทำการส่งเข้าข้อมูลนะครับ ทำการส่งเข้าข้อมูล อ่ามันชัดอยู่นะ เราก็ไปที่ data อ่า data data นะครับ Golden Software Data นะครับ .dat ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนนามสกุลมัน อ่าแล้วก็หาที่อยู่ให้มันครับ หาที่อยู่ อ่าอาจารย์เอาไว้ตรงไหนดีนะครับ ควรเวลาเราทำงานเราควรสร้างเป็นโฟลเดอร์ไว้นะครับ
แต่ Data เฉยได้ครับไม่ได้คุย
ฮะ
เล่นแต่ Data เฉย
เซฟเป็นไฟล์ Data ครับ Golden Software
เข้าแล้ว
Data นะครับ อันนี้อ่านว่า Data
ทำไมจะไม่
D A T A ก็จริงแต่อ่าน Data นะครับ
ลองเองเลย
อ่าหาที่เซฟนะครับ โอเคเราก็ไปเซฟตามที่เราต้องการอาอาจารย์เอาไว้ desktop โอเคได้
สร้างไฟ
สร้างไฟล์ดีกว่า สร้าง
ไป
คอมพิวเตอร์
ตั้งไฟอาจารย์
อ่า สร้างไฟล์ไว้นะครับ นี่อาจารย์เซฟทับอันเดิมไปเลยนะครับ โอโอเค อาจารย์ก็ทำการเซฟเข้าไปนะครับ
เมื่อไฟ
ในนี้มันก็ถามว่าอ่าค่าค่า Data ของเรา Export เนี่ยนะครับ เราต้องการ Export เป็น เป็นอะไรนะครับ เป็นคอมมาหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ เราก็เลือกเป็นคอมมาคลิกโอเคไปนะครับ
เออผมสร้างไฟ
อ่า คลิกโอเคไปปั๊บนะครับ ไหนเราไปดูซิว่ามันมีข้อมูล Data ของเราไหมนะครับ นี่นะครับจะเซฟไว้ตรงนี้ นี่มาแล้วนะครับ ตรงนี้ Data ตรงนี้ โอเคนะครับ ต่อไปให้เราทำการเปิดไฟล์ plot ขึ้นมานะครับ plot document นะครับ อ่า plot document คลิกโอเคนะครับ แล้วก็ทำการเป็นไงครับ ตั้งค่าหน้ากระดาษ คลิกขวานะครับที่กระดาษนะครับ แล้วก็ Page Setup ก็คือการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ แล้วก็เลือกเป็นอะไรครับ เป็น เอ สี่ แนวนอนนะ อ่า ตั้งค่าหน้ากระดาษเป็น เอ สี่ แนวนอนนะครับ แล้วก็ทำการ
เซฟใส่ใน
คลิกโอเคนะครับ คลิกโอเคไปนะครับ โอเคของอาจารย์เป็น เอ สี่ แล้วนะครับ
ผมยังไม่เป็นเอสี่
อ่าคลิกขวาครับ คลิกขวาแล้วก็ Page Setup เลือก เอ สี่ แล้วก็เลือก Landscape เป็นแนวนอนแล้วก็โอเคนะครับ ตอนนี้เรามีหน้ากระดาษที่จะทำการพอดรูป อ่าแล้วรูปมันมาจากไหนคราวนี้
นี่เปลี่ยน
อ่า ให้เราไปที่ต่อนะ
ผมต้องอยู่ตั้งค่าตั้งรหัส
เนี่ยเราจะ
ฮะ
ตั้งให้แบบไหน
คลิกขวา
ครับ
Page Setup
เอาไม่ขึ้นเหมือนอาจารย์ครับเดี๋ยวจะได้อะไร มันขึ้นแค่ก๊อปปี้เลย
มันเป็นมันเป็น plot document หรือยัง เป็นหน้านี้หรือยัง
เซฟต้องเป็น save document ได้เหรอ
ไม่ไม่เรา new ขึ้นมามันจะขึ้นมาเลยครับ
ตอนเรา save เรา save เป็น ดี เอ ที ใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ ไม่ไม่ก็หมายถึงอันแรกใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าใช่ครับ
save เป็น ดี เอ ที
อ่าคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นไฟล์แล้วก็ Page Setup ตรงนี้ก็ขึ้นมาอยู่ อ่าโอเคนะครับ มาไหม
เออ
เรา save save นามสกุลแล้ว
ที่จริงมันจะไม่ได้ไม่ไม่เอาผมเซฟอย่างนี้
new ก่อนสิครับ ไปที่กระดาษ
อันนี้
ไปที่กระดาษขาวๆ ไม่ไม่อันแรก อันแรก
เข้ากระดาษคอยแล้ว
เข้า document ก่อนนะครับ มันมีสองอัน อ่า plot document ก่อน อ่า ต่อไปนะครับ
อ๋อ
ไม่รู้
อ๋อมันมี เอ สี่ ให้เลือกด้วยครับอาจารย์ เราเลือกเป็น เอ สี่ ได้เลยไหมเปลี่ยนไซส์
ครับ ครับ อาจารย์ให้เลือกเป็น เอ สี่
ก็เอสี่แล้ว ก็เอสี่แล้ว ดูไฟก่อน
เปิดได้ไหมอุ้ย อุ้ย เปิดได้ไหมคอม
ไป
ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ซื้อซื้อให้แผนกใหม่อันนึง
โอ้โหไม่อยู่ไหนวะ
อ่าโอเค ต่อไปนะครับ เพราะว่าเพราะว่าอาจารย์อัดวิดีโออยู่นะครับ มันจะ
อย่างรู้ว่า
เดี๋ยวพวกเราต้องไปกอไปอะไรวุ่นวายนะครับ ต่อไปเราไปที่ grid นะครับ สร้างไฟล์ grid ให้มัน Data เหมือนเดิมนะครับ เลือกอันแรก grid Data นะครับ
อ๋อนี่ไงเดี๋ยวละ E E N G
อ๋อต้อง save เป็นอย่างนี้เนาะ
โอเคนะครับ
ไม่รู้อ่ะเออเนี่ยต้องเช็ค
เราเซฟไฟล์ Data ไว้ตรงไหนไปเอามาเนี่ยนะครับ อาจารย์เซฟไว้ อาจารย์เซฟไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ในในนี้ไฟล์ของอาจารย์ อาจารย์คลิกแล้วก็คลิก Open จวด อ่ะ คราวนี้พอมันขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะครับ คอลัมน์ A จำได้ไหมว่ามันเป็นอะไร เป็น N หรือ E เออ เป็น X หรือ Y Y อ่า เพราะฉะนั้นคอลัมน์ A เนี่ยมันต้องเป็น Y นะครับ A เป็น Y X เป็น B ถูกไหม อ่า สลับกันนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ สลับกันแค่นี้ แล้วก็ทำการคลิกโอเคนะครับ พอเราได้แกนเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับ ถูกต้อง data column สามร้อยยี่สิบอ่า data column สามร้อยยี่สิบ data นะครับ โอเค ก็ตามนี้นะครับ เพราะว่าเราก๊อปมา สามร้อยยี่สิบ data นะครับ โอเค B ไงครับ X เป็น B
ทำไมกูไม่เป็นสีแดงวะ
Y เป็น A Y อยู่คอลัมน์ A เราวิวดัวิววิวดูก็ได้นะครับ แต่ว่าเราดูตรงนี้ก็ได้ ดูข้างล่างนี้ก็ได้ อ่ะเราโอเคไปครับปุ๊บมันก็จะมันก็จะถามว่าอ่าต้องการเซฟไหม ของอาจารย์มันมีไฟล์นี้อยู่แล้วนะครับ มันจะนามสกุล จี อาร์ ดี นะครับ อ่าถ้ามันมีอยู่แล้วอาจารย์ก็เซฟไป แต่ถ้าไม่มีเราก็
เอาผมสามหนึ่งหกได้ครับอาจารย์
ปั๊บมันจะมีข้อมูลขึ้นมา นะ
ของผมขึ้นเป็นสามหนึ่งหกเมตาครับ
สามเท่าไหร่นะ
สามหนึ่งหกครับ
ไม่ใช่ละ มันมีสามร้อยยี่สิบนะครับสามร้อยยี่สิบจุด
เนี่ย
อ่ามันจะมีไฟล์รายงานให้เรานะครับ ขึ้นมาว่า Active Data ของเราเนี่ยมีสามร้อยยี่สิบจุดนะครับ
แกก็ไม่ถูก
อ่าเดี๋ยวซูมก่อน ซูมหน้าจอ
มึง save เป็นแบบไหนวะอ๋อเจอ
เราเซ็ตเซ็ตธรรมดา
ทำไม
อ่านี่นะครับสามร้อยยี่สิบจุดนะครับ มีข้อมูลนะครับ maximum minimum ให้หมดเลยนะ โอเค
เซ็ตเข้าไป
นะครับ
ไฟล์แบบไหน
อาจารย์ถ้าต้องอาจารย์ต้องการเซฟรายงานนี้นะครับ เวลาไปส่งงานเขาก็กดเซฟไป แต่อาจารย์ไม่ต้องการอาจารย์ก็กด no
อยู่ในเนี่ยเนี่ยมันอยู่ใน
ฮะ
ใช่ครับ
มันมีสามร้อยยี่สิบ
สามร้อยสิบหก
เราไปเอาชีตที่สองหรือชีตที่หนึ่ง
โอ้โห
อันเนี้ยอันแรกสามร้อยสิบหกแต่อันเนี้ยมีสามร้อยยี่สิบ
นะครับ
กลับได้ยังเชียงเกีย
อ่าโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเออเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์สอนให้มันต่อเนื่องก่อนเนี่ยเดี๋ยววิดีโอมันขาดนะครับ
มองไม่ดู
ต่อไปไปที่ map นะครับเมื่อกี้เราไปที่ grid แล้วใช่ไหมครับสร้างไฟล์ grid ต่อไปไปที่ map อันนี้เราอาจารย์จะขึ้น contour ละ contour map แล้วก็ new contour map map นี่นะครับ map map แปลว่าอะไรนะ
ที่
แผนที่นะครับ อ่าคลิกปุ๊บแล้วก็ไปเอาไฟล์ grid data ที่อาจารย์สร้างไว้ตอนที่อยู่ในอ่า ตอนที่เป็นเป็น x n e อะไรพวกนั้นนะครับ x y z อะไรพวกนั้นนะครับ อาจารย์ก็คลิก open นะครับปั๊บอ่ามาแล้วนะครับนี่ ต่อไปนะครับมันมันมันสวยหรือยังยังไม่สวยอาจารย์ก็ double click double click ที่รูปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำการ fill contour นะครับ fill contour อ่า apply ไปมันก็จะเป็นไงไล่ระดับสีให้เราใช่ไหมครับสวยงามเลย ยังไม่รู้ว่าสเกลมันคืออะไรแล้วก็คลิก color scale เข้าไปนะครับ apply มันก็จะโผล่ความสูงให้เราว่าไอ้มืดๆเนี่ยคือเท่าไหร่ไอ้ขาวๆคือเท่าไหร่ ถ้าเป็นแบบนี้ควรตั้งแท้งบริเวณไหนครับ ตั้งแท้งน้ำบริเวณไหนดีน้ำมันถึงจะไหลแรง
บนครับ
อ่าก็ต้องเป็นตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเจ้าของที่เขาก็จะรู้ว่าอ๋อมันต้องตั้งตั้งแท้งตรงนี้มันถึงจะไหลดีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นตรงนี้ก็เป็นสวนนะครับเป็นสวนลำไยลิ้นจี่ทุเรียน อะไรพวกนี้นะครับของเขาอ่าคราวนี้เวลาเราจะขึ้นภาพสามมิติไปที่ map อีกนะครับ map แล้วก็สร้าง สร้าง Surface นะครับแม้ว่าจะเป็น Golden Software อ่าสอง Golden Surfer สิบสามเนี่ยก็เหมือนกันนะครับลักษณะการทำงานก็เหมือนกันเมื่อกี้อาจารย์ไป contour ใช่ไหมตอนนี้อาจารย์จะมาที่ Surface นะครับ อ่าคลิกปั๊บไปที่ไฟล์ grid เหมือนเดิมนะครับ Open ปั๊บนี่
นี่ เป็นกุศล
คุยกันไม่ได้
โอ้ อันนี้ก็ขยายให้มันเหมาะสมแล้วกันนะครับนักเรียน อ่า อ่า double click เหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้อาจารย์ double click ที่รูปนะครับอันนี้ก็ double click เหมือนเดิม แล้วก็ show scale color ปั๊บ show scale color ก็หมายความว่ามันจะได้อะไรออกมาก็จะได้อันนี้ออกมา scale color
สีดำทำไง
double click ที่ double click ที่ contour ครับอย่าให้มันเลยเส้นปะนะครับถ้าเลยเส้นปะมันจะปริ้นไม่ได้ อ่าแล้วก็ show base อ่าถ้า show base มันจะขึ้นมันจะขึ้นไอ้สีตรงนี้ให้นะครับตรงนี้เหมือนกับที่มันลอยอยู่ใช่ไหม ถ้าเรา show base นะครับ base เนี่ยเลือกสีได้นะครับอ่าเราเอาเป็นสีเทาแล้วกัน อ่าคลิกออกไปนะ เอาซูมให้มันอยู่ในเส้นปะนะครับ
มัน มันหมุนได้นะครับอาจารย์
ได้ครับ อ่าวิธีการหมุนนะครับ อาจารย์เอาไว้ฝั่งเดียวกันก็ได้ครับ ดับเบิลคลิกที่รูปนะครับ เหมือนเดิมไปที่วิวนะครับ แต่จริงๆอาจารย์ว่าอันนี้ก็โอเคแล้วนะ สี่สิบห้า องศา Apply ปั๊บเนี่ยมันก็จะหมุนได้ มันต้องค่อยๆ Apply นะครับ
มันกำหนดองศาได้ไหมครับ
นี่ไงครับ มันอยู่ข้างล่างนี่
หกสิบองศาเอง
เมื่อกี้มันสี่สิบห้า
หกสิบองศา
อ่า แล้วก็คลิกอะไรครับ โอเคไป เสร็จปุ๊บมันยังไม่มีชื่องานใช่ไหมครับ คราวนี้เครื่องบางคนจะอ่านได้แค่ภาษาอังกฤษ ไม่ต้องตกใจก็ก็พิมพ์ชื่อภาษาอังกฤษมาแหละนะครับ อาจารย์ก็ตรวจได้อยู่ อาจารย์ไปที่ตัว T นะครับ ตรงนี้ แล้วก็เขียนบอกว่า อ่า contour leveling ใช่ไหมครับ แปลว่าอะไร
ไม่รู้
คอนโทรล
เส้น contour เส้นเส้นยังไงวะ
ไม่เราไม่ได้ save นี้
เออ
ต้องหา save ได้
ด้วย
แล้วมึงก็
ไม่ไม่เรื่องนามสกุลคืออะไร
เนี่ย
อะไรเนี่ย ทำไมกูไม่เหมือนมึง
เออได้นั่นแหละไอโกเลย
อ่า แล้วก็เขียนชื่อนะครับ อาจารย์เขียนชื่อ
เนี่ยมีแค่นี้เหรอ
อันนี้มึงว่ากดไปเลย ให้ลองเข้าดู
เออโอเคโอเค โอเค อ่าแล้วก็นิว นิวนี่ เอ้ย
เนี่ยนั่นน่ะเนี่ย
เออมา
เอาอะไร
ไอ้นี่ตัวตัวตัว
อ่า คราวนี้ข้อมูลทุกอย่างมันจะมาโผล่ด้านข้างนะครับ
อะไรอะไรวะ
เห็นไหม ถ้าเราคลิกตรงไหนมันก็จะมาโผล่ด้านนี้
เออ ยังไงเอก เอ้ยทำไมเอกกูอยู่ในนั้น
เอาขยายหน่อยนะครับ
ทำไมเอ๋เป็นอย่างนี้วะ
เออทำไมเอกกูไปอย่างนี้ นี่มันมีสอง เอาได้แล้วได้แล้ว
อ๋อทำไมมันเป็น บี ซี
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเออถูกแล้วถูกแล้ว
ไม่ใช่ละ ไม่หรอกแล้วแล้ว
เออของกูมันเลื่อนมา B C D
เออ กดไปที่นี้
สามร้อยโอ้ยทำไมกูสามร้อยสิบหก
ก็เหมือนกันเราเราเราผิดอันกดไปก่อน
ไฟมันไม่
ไฟมันไม่ขึ้นเลย
อุ้ยอะไรเนี่ย
โอเค อ๋อปิด
ดูไม่ออกอ่ะ
ปิดปิดออกเลยปิดปิด
เอ้ย
ธรรมดาปิดปิด
เออ
ปิดลงอ่ะ
อ่าโอเค คราวนี้เวลาส่งงานอาจารย์นะครับ ให้ส่งเป็นไฟล์ภาพนะครับ เรียงให้มันสวยก่อน
แล้วแบบแบบไม่เหรอ
คนตัว
เอาเส้นเองก็ได้เฮ้ย เข้าอยู่นี่เหรอ
อ่าให้เราทำการ
เรียนที่ละ
เซฟข้อมูลเป็นเป็นอ่าเป็นไฟล์ Data ตรงนี้ลงไปเลยก็ได้นะครับ save as เนี่ยลงไปก็จะเป็นชื่อไฟล์ของมันนะครับแต่ว่าเราทำการเซฟ Export นะครับเวลาส่งงานอาจารย์อ่าย้ำนะครับ ให้ทำการ Export ข้อมูลออกเป็นไฟล์ JPEG
เจ พี จี
อืม เจ พี จี
เจ พี อี จี
พี เอ็น จี อยู่ในล่ะอ่านี่นะครับ JPEG Compass Bitmap นี่นะครับ เจ พี จี
ต้องไปเอาไฟ สามยี่สิบมาไหนวะ
งานที่สี่นะครับ อ่างานที่สี่แล้วก็ทำอะไร โอแล้วก็เซฟไปนะครับเซฟอ่ามันก็จะถามถามอันนี้เราไม่ต้องไปแก้อะไรมันนะครับ โอเคนะครับอ่าเราเข้าไปดูงานซิมันเป็นยังไงหน้าตาของมันนะ
ที่เมาส์มีปัญหาเนี่ยทำไมมันลากเลยตั้งแต่คุมมาไว้
เรื่องของ
โอ้โอ้โหเปลี่ยนเมาส์ใหม่เลย
โอ้ของมึงไม่มีฝา
หาที่เมาส์ใหม่
โอ้ โอ้ดูแล้ว
ไม่ได้
ไม่รู้เลย
ภาพไม่ขึ้นนะครับโอเคมาแล้วนะครับ
โอ้โหเรียน
ไม่ภาษาที่เรียก
อ่าโอเคนะครับพอได้แล้วเราก็เราก็ไปส่งเป็นภาพนะครับส่งเป็นภาพให้อาจารย์นะครับ
เวลาหมุนเราต้องดูแกนนะครับอาจารย์
แนบไฟล์ฮะ
เพราะว่าเราจะหมุน
อ่าเวลาหมุนเนี่ยอาจารย์ไม่อยากให้หมุนหรอกมันมันก็จัดให้เราสวยอยู่แล้วนะครับแบบนี้แหละ
ถ้าผมจัดมันเป็นแนวตั้งแต่ว่าหรือว่าเรา
เออมันมันจะไปเป็นข้างหลังไง อ่าโอเคมันจะขึ้นแบบนี้ให้เรานะครับ โอเค error อะไรวะเนี่ย อ่าโอเคก็เสร็จแล้วก็ก็ส่งนะครับโอเค วันนี้ก็มีเท่านี้นะครับเดี๋ยวปิด